สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ teacher ชนพิชาค่ะ ในสื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ ที่เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ซึ่งในวันนี้นะคะจะเป็น topic สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือแบบรูปของจำนวนนับ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาทบทวนเนื้อหาจากสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับ การเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ มีด้วยกัน 2 แบบค่ะ 1. จำนวนหลักเท่ากัน และ 2 นะคะจำนวนหลักไม่เท่ากันค่ะ การเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะ เราจะต้องมีพื้นฐานของการเปรียบเทียบจำนวนนับมาก่อนค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้ค่ะ เพราะเราเรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปน้อยค่ะ เรามาพิจารณาแต่ละจำนวนกันเลยนะคะ จำนวนที่ 1 ค่ะ 7,350 มีจำนวน 4 หลักค่ะ จำนวนที่ 2 1639 มีจำนวน 5 หลักค่ะ จำนวนที่ 3 895 มีจำนวน 3 หลักค่ะ จำนวนที่ 4 2,258 มีจำนวน 4 หลักค่ะ จำนวนที่ 5 80,208 มีจำนวน 5 หลักค่ะ จำนวนที่ 6 54,355 มีจำนวน 5 หลักค่ะ สังเกตนะคะในโจทย์ข้อนี้นะคะ มีจำนวน 6 จำนวนค่ะ และมีจำนวนหลักที่เท่ากัน แล้วก็มีจำนวนหลักที่ไม่เท่ากันค่ะ การเรียงลำดับนะคะจำนวนนับจากมากไปน้อยนะคะจำนวนหลักมากย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนที่มีหลักน้อยกว่าค่ะ เอาใหม่ครั้งหนึ่งนะคะจำนวนหลักมากจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่มีหลักน้อยกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะใน 6 จำนวนนี้นะคะ หลักที่มากที่สุดคือ 5 หลักค่ะ 5 หลักนะคะมากกว่า 4 หลักแล้วก็มากกว่า 3 หลักค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะมาพิจารณาจำนวนที่มี 5 หลักกันก่อนค่ะ ซึ่งมีด้วยกัน 3 จำนวนค่ะ จำนวนที่มี 5 หลักนะคะ จะมีหลักที่มากที่สุดคือหลักหมื่นค่ะ เรามาพิจารณาหลักหมื่นกันค่ะ 1 อยู่ในหลักหมื่นจะมีค่าเท่ากับ 10,000 ค่ะ 8 อยู่ในหลักหมื่นจะมีค่าเท่ากับ 80,000 ค่ะ 5 อยู่ในหลักหมื่นจะมีค่าเท่ากับ 50,000 ค่ะ 10,000 80,000 50,000 นะคะ 80,000 ค่ะ มีค่ามากกว่า 10,000 แล้วก็ 50,000 ค่ะ ดังนั้นนะคะตอบได้เลยค่ะจำนวนแรกที่มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ 80,208 ค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้กากบาทค่ะ จากนั้นนะคะเรามาพิจารณาจำนวนที่เหลือกันค่ะ ระหว่าง 10,000 กับ 50,000 ค่ะ 50,000 นะคะ มีค่ามากกว่า 10,000 ค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนต่อไปที่เราจะเขียนคือ 54,355 ค่ะ เมื่อเขียนเสร็จนะคะให้กากบาททิ้งเลยค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะเหลือเพียงแค่1จำนวนนะคะที่มี5หลักให้เราเอามาเขียนเลยค่ะ นั่นก็คือ 1639 เมื่อเราเขียนเสร็จนะคะให้เรากากบาทเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาพิจารณาจำนวนที่เหลือกันค่ะ ระหว่าง4หลักกับ3หลักค่ะ 4หลักนะคะ มีจำนวนหลักมากกว่า3หลักค่ะ ดังนั้นนะคะเรามาพิจารณาจำนวน4หลักกันก่อนค่ะ ซึ่งมีด้วยกัน2จำนวนนะคะ ซึ่งใน4หลักนี้นะคะ มีหลักที่มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือหลักพันค่ะ เรามาพิจารณาหลักพันกันก่อนนะคะ 7 อยู่ในหลักพันจะมีค่าเท่ากับ 7,000 ค่ะ 2 อยู่ในหลักพันจะมีค่าเท่ากับ 2,000 ค่ะ 7,000 กับ 2,000 7,000 มีค่ามากกว่า 2,000 ค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนต่อไปที่เราจะเขียนคือ 7,350 ค่ะ เมื่อเขียนเสร็จนะคะให้กากบาทเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะเหลือจำนวนที่มี 4 หลักเพียงแค่จำนวนเดียวค่ะ ให้เราเอามาเขียนเลยค่ะ นั่นก็คือ 2,258 ค่ะ เมื่อเขียนเสร็จให้กากบาทเลยค่ะ ต่อไปนะคะสังเกตค่ะ จะเหลือเพียงแค่จำนวนเดียวค่ะ ที่เรายังไม่ได้เขียนนะคะ ให้เราเอามาเขียนเลยค่ะ นั่นก็คือ 895 ค่ะ ดังนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้นะคะ การเรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปน้อย จะตอบได้ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือจำนวนที่ 1 ค่ะ 80,208 จำนวนที่ 2 54,355 จำนวนที่ 3 1639 จำนวนที่ 4 7,350 จำนวนที่ 5 2,258 และจำนวนสุดท้ายค่ะ 895 ค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของแบบรูปของจำนวนนับค่ะ แบบรูปของจำนวนนับนะคะ จะมีด้วยกัน 3 แบบค่ะ แบบที่1นะคะ คือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันค่ะ แบบที่2นะคะ นั่นก็คือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละเท่าๆกันค่ะ และแบบที่3นะคะ คือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบรูปซ้ำค่ะ เรามาดูแบบที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันค่ะ ตัวอย่างนะคะจำนวนที่ 1 คือ 3 จำนวนที่ 2 คือ 6 จำนวนที่ 3 คือ 9 จำนวนที่ 4 คือ 12 และจำนวนที่ 5 คือ 15 ค่ะ วิธีการทำนะคะ เอาวิธีเบสิกก่อนค่ะ นั่นก็คือเอา 3 ไว้ในใจค่ะ แล้วนับต่อให้ถึง 6 นะคะ 3 แล้ว 4 5 6 จะรู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าเพิ่มขึ้นทีละ 3 ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ง่ายแต่เป็นวิธีที่เสียเวลาค่ะ ดังนั้นนะคะ teacher มีวิธีที่ง่ายมากกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือเราต้องจับจำนวนที่อยู่ติดกันนะคะ2จำนวนค่ะ จากนั้นนะคะให้เอาจำนวนที่มากเป็นตัวตั้งค่ะลบด้วยจำนวนที่น้อยค่ะ เรามาดูวิธีการทำแบบนี้กันนะคะ นั่นก็คือจำนวนที่1นะคะคือ3ค่ะ จำนวนที่2นะคะนั่นก็คือ6ใช่ไหมคะ ระหว่างจำนวนที่1นะคะกับจำนวนที่2นะคะจำนวนที่2ค่ะมากกว่าจำนวนที่1ค่ะ ดังนั้นนะคะให้เอาจำนวนที่2ตั้งค่ะแล้วลบด้วยจำนวนที่1นะคะก็จะได้เป็น6ลบ3ค่ะจะเท่ากับ3นะคะ ดังนั้นนะคะจำนวนที่2นะคะเพิ่มขึ้นจากจำนวนแรกนะคะคือ3ค่ะ แสดงว่า3บวก3จะเท่ากับ6ค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อเอา6บวก3นะคะจะเท่ากับ9ค่ะ9บวก3จะเท่ากับ12 12บวก3เท่ากับ15ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะจำนวนที่1คือ6จำนวนที่2คือ11จำนวนที่3คือ16จำนวนที่4คือ21และจำนวนที่5คือ26ค่ะ ให้เราจับคู่นะคะจำนวนไหนกับจำนวนไหนก่อนก็ได้ค่ะแต่จะต้องเป็นจำนวนที่ติดกันนะคะ teacher จะเอาจำนวนแรกกับจำนวนที่2เหมือนเดิมก่อนนะคะจำนวนแรกนะคะคือ6ค่ะจำนวนที่2คือ11ค่ะสังเกตนะคะระหว่าง6กับ11อะไรมากกว่ากันคะ11มากกว่าค่ะแสดงว่าให้เอา11เป็นตัวตั้งนะคะแล้วลบด้วย6ค่ะ11ลบ6นะคะจะได้เท่ากับ5ค่ะแสดงว่าจำนวนที่2นะคะเพิ่มขึ้นจากจำนวนแรกคือ5ค่ะนั่นก็คือ6บวก5จะเท่ากับ11ค่ะ11บวก5จะเท่ากับ16ค่ะ16บวก5จะเท่ากับ21ค่ะ21บวก5จะเท่ากับ26ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะจำนวนแรกคือ32จำนวนที่2คือ36จำนวนที่3คือ40จำนวนที่4คือ44และจำนวนที่5คือ48ค่ะ ให้เราจับจำนวนไหนก็ได้นะคะที่อยู่ติดกันค่ะและเอาจำนวนที่มากนะคะเป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่น้อยค่ะ ซึ่ง teacher นะคะก็จะเอาจำนวนแรกกับจำนวนที่2เหมือนเดิมค่ะจำนวนแรกนะคะคือ32จำนวนที่2คือ36ค่ะ32กับ36นะคะ36ค่ะมีค่ามากกว่า32ดังนั้นนะคะ teacher จะเอา36ตั้งลบด้วย32ค่ะซึ่งจะได้เป็น4ค่ะ ดังนั้นนะคะ 32 บวก 4 จะเท่ากับ 36 ค่ะ 36 บวก 4 เท่ากับ 40 ค่ะ 40 บวก 4 เท่ากับ 44 ค่ะ 44 บวก 4 เท่ากับ 48 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ 315 จำนวนที่ 1 จำนวนที่ 2 340 จำนวนที่ 3 365 จำนวนที่ 4 390 จำนวนที่ 5 415 ค่ะ สังเกตนะคะ ให้เอา 2 จำนวนที่อยู่ติดกันค่ะ ให้เอามาลบกัน โดยเอาจำนวนที่มากเป็นตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนที่น้อยนะคะ ซึ่ง teacher ก็เอาจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 นะคะ จำนวนที่ 1 คือ 315 จำนวนที่ 2 คือ 340 340 มากกว่า 315 ค่ะ ดังนั้นเอา 340 ตั้ง ลบด้วย 315 ค่ะ ดังนั้นนะคะจะได้เป็น 25 ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะรู้ได้ทันทีเลยค่ะว่า 315 นะคะ บวก 25 ได้เท่ากับ 340 ค่ะ จากนั้นนะคะ 340 บวก 25 ได้เท่ากับ 365 365 บวก 25 เท่ากับ 390 ค่ะ 390 บวก 25 เท่ากับ 415 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ จำนวนแรกคือ 20 จำนวนที่ 2 คือ 70 จำนวนที่ 3 คือ 120 จำนวนที่ 4 คือ 170 และจำนวนที่ 5 คือ 220 ค่ะ ให้จับจำนวนที่อยู่ติดกันนะคะ 2 จำนวนค่ะ และเอาจำนวนที่มากที่สุดตั้ง ลบด้วยจำนวนที่น้อยนะคะ teacher จะเอา 2 จำนวนแรกเหมือนเดิมค่ะ จำนวนที่ 1 คือ 20 จำนวนที่ 2 คือ 70 ค่ะ จำนวนที่ 2 นะคะ มากกว่าจำนวนแรกก็คือเอา 70 ตั้ง ลบด้วย 20 ค่ะ 70 ลบ 20 จะได้เป็น 50 ค่ะ แสดงว่า 20 นะคะ บวก 50 เท่ากับ 70 ค่ะ 70 บวก 50 เท่ากับ 120 120 บวก 50 เท่ากับ 170 170 บวก 50 จะได้เป็น 220 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งตัวอย่างนี้ค่ะ ให้เราหานะคะจำนวนที่หายไป 2 จำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะจำนวนที่ 1 21 จำนวนที่ 2 26 จำนวนที่ 3 ช่องสี่เหลี่ยม จำนวนที่ 4 36 จำนวนที่ 5 41 จำนวนที่ 6 ช่องสี่เหลี่ยม และจำนวนที่ 7 51 ค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้เราจับ 2 จำนวนที่อยู่ติดกันค่ะ เอามาลบกันค่ะ โดยเอาจำนวนที่มากนะคะ เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่น้อยค่ะคำตอบนะคะ เราจะรู้ได้ทันทีเลยค่ะว่าโจทย์ข้อนี้เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ โดย teacher จะเอา 2 จำนวนแรกนะคะ นั่นก็คือจำนวนที่ 1 21 จำนวนที่ 2 26 ค่ะ สังเกตนะคะระหว่าง 21 กับ 26 นะคะ 26 ค่ะ มีค่ามากกว่า 21 ดังนั้นนะคะเอา 26 นะคะเป็นตัวตั้งค่ะ ลบด้วย 21 ค่ะ จะเท่ากับ 5 นะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าจำนวนในรูปเพิ่มขึ้นทีละ 5 ค่ะ แสดงว่า 21 นะคะ บวก 5 จะเท่ากับ 26 ค่ะ วิธีการหาจำนวนที่ 3 นะคะ เราก็เอา 26 ตั้งแล้วก็บวกด้วย 5 ค่ะ จะได้เป็น 31 ค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนที่ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 31 บวก 5 นะคะ จะได้เท่ากับ 36 ค่ะ ต่อไปค่ะ 36 บวก 5 ได้ 41 นะคะ วิธีการหานะคะจำนวนที่ 6 นะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้เราเอา 41 ไปบวกกับ 5 ค่ะ จะได้คำตอบคือ 46 ค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนที่ 6 นั่นเองค่ะ เรามาเข้าสู่แบบที่ 2 กันเลยนะคะ นั่นก็คือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละเท่าๆกันค่ะ ตัวอย่างนะคะจำนวนที่ 1 16 จำนวนที่ 2 13 จำนวนที่ 30 จำนวนที่ 4 7 และจำนวนที่ 5 4 ค่ะ สังเกตนะคะ 16 มากกว่า 13 13 มากกว่า 10 10 มากกว่า 7 7 มากกว่า 4 นะคะ แสดงว่านี่คือจำนวนลดลงค่ะ เราต้องไปดูกันนะคะว่าลดลงทีละเท่าไหร่นะคะ วิธีการทำนะคะทำคล้ายลักษณะกับจำนวนเพิ่มได้เลยค่ะ ให้เรานะคะจับ2จำนวนที่อยู่ติดกันค่ะ เอามาลบกันค่ะ แต่จะต้องเอาจำนวนนะคะ มากตั้งค่ะ ลบด้วยจำนวนน้อยนะคะ ตัวอย่างนะคะ teacher จะจับ2จำนวนนี้นะคะ นั่นก็คือ2จำนวนแรกจำนวนแรกนะคะก็คือ 16 ค่ะ และจำนวนที่2นะคะคือ 13 ค่ะ สังเกตนะคะ 16 มากกว่า 13 แสดงว่า 16 เป็นตัวตั้งค่ะ และลบด้วย 13 ค่ะ จะได้เท่ากับ 3 แสดงว่าจำนวนที่2นะคะ ลดลงจากจำนวนแรกนะคะ 3 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจะได้ว่า 16 ลบ 3 จะเท่ากับ 13 ค่ะ 13 ลบ 3 จะเท่ากับ 10 10 ลบ 3 จะเท่ากับ 7 7 ลบ 3 จะเท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะจำนวนที่ 1 88 จำนวนที่ 2 84 จำนวนที่ 3 80 จำนวนที่ 4 76 และจำนวนที่ 5 72 ค่ะ วิธีการทำค่ะ เช่นเดิมเลยค่ะ ให้เอาจำนวน2จำนวนที่อยู่ติดกันค่ะ เอามาลบกัน โดยเอาจำนวนที่มากเป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่น้อยค่ะ teacher นะคะจะยกตัวอย่าง 2จำนวนแรกเหมือนเดิมค่ะ 88 กับ 84 ค่ะ 88 มากกว่า 84 ดังนั้นเอา 88 ตั้งค่ะ ลบด้วย 84 นะคะ จะเท่ากับ 4 แสดงว่าจำนวนลดลงทีละ 4 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 88 ลบ 4 จะเท่ากับ 84 ค่ะ 84 ลบ 4 เท่ากับ 80 ค่ะ 80 ลบ 4 จะเท่ากับ 76 ค่ะ 76 ลบ 4 จะเท่ากับ 72 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ อ่านจำนวนพร้อมกันค่ะ จำนวนที่ 1 121 จำนวนที่ 2 116 จำนวนที่ 3 111 จำนวนที่ 4 106 และจำนวนที่ 5 นะคะ 101 ค่ะ วิธีการทำนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้จับ 2 จำนวนนะคะที่อยู่ติดกันค่ะจำนวนไหนก็ได้ค่ะ แล้วเอามาลบกันเอาตัวมากนะคะ เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่น้อยค่ะ teacher เอา 2 จำนวนสุดท้ายก็แล้วกันนะคะ รอบนี้เอา 106 นะคะตั้ง ลบด้วย 101 ค่ะ จะได้เท่ากับ 5 นะคะ แสดงว่าลดลงทีละ 5 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 121 ค่ะ ลบ 5 จะเท่ากับ 116 116 ลบ 5 จะเท่ากับ 111 111 ลบ 5 จะเท่ากับ 106 106 ลบ 5 จะเท่ากับ 101 นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะจำนวนที่ 1 225 จำนวนที่ 2 200 จำนวนที่ 3 175 จำนวนที่ 4 150 และจำนวนที่ 5 125 ค่ะ วิธีการทำนะคะให้จับ 2 จำนวนค่ะจำนวนตรงไหนก็ได้นะคะ ที่อยู่ติดกันเอามาลบกันเอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยค่ะ teacher เอาจำนวนที่ 3 กับจำนวนที่ 4 นะคะ นั่นก็คือ 175 กับ 150 ค่ะ 175 นะคะ มากกว่า 150 ดังนั้นเอา 175 ตั้งค่ะ ลบด้วย 150 ค่ะ จะเท่ากับ 25 ค่ะ แสดงว่าลดลงทีละ 25 นะคะ ดังนั้นค่ะ 225 นะคะ ลบ 25 จะเท่ากับ 200 200 ลบ 25 จะเท่ากับ 175 175 ลบ 25 จะเท่ากับ 150 150 ลบ 25 จะเท่ากับ 125 ค่ะ ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ อ่านจำนวนแรกพร้อมกันค่ะจำนวนที่ 1 นะคะ 1,125 จำนวนที่ 2 1,075 จำนวนที่ 3 1,025 จำนวนที่ 4 975 และจำนวนที่ 5 925 ค่ะ วิธีการทำนะคะเหมือนเดิมค่ะ จับจำนวนตรงไหนก็ได้นะคะ ที่อยู่ติดกัน 2 จำนวน แล้วเอามาลบกันค่ะ เอาตัวมากเป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่น้อยค่ะ teacher เอา 2 ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ 975 ตั้งนะคะ ลบด้วย 925 ค่ะ ลบกันนะคะจะเท่ากับ 50 ค่ะ แสดงว่าในตัวอย่างนี้นะคะจะลดลงทีละ 50 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 1,125 ลบ 50 จะเท่ากับ 1,075 1,075 ลบ 50 จะเท่ากับ 1,025 1,025 ลบ 50 จะเท่ากับ 975 และ 975 นะคะ ลบ 50 จะเท่ากับ 925 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ซึ่งในตัวอย่างนี้ค่ะสังเกตนะคะ จะมีช่องว่างหรือช่องสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ นั่นก็คือจำนวนที่หายไปค่ะ ให้เรานะคะหาจำนวนที่หายไป 2จำนวนนี้นะคะ เรามาอ่านตัวอย่างนี้พร้อมกันค่ะจำนวนที่ 1 500 จำนวนที่ 2 475 จำนวนที่ 3 ช่องว่างหรือช่องสี่เหลี่ยมค่ะจำนวนที่ 4 425 จำนวนที่ 5 400จำนวนที่ 6 ช่องสี่เหลี่ยมหรือช่องว่างค่ะ และจำนวนที่ 7 นะคะ 350 ค่ะ สังเกตนะคะจำนวนจะลดลงเรื่อยๆค่ะ นั่นก็คือ 500 นะคะ มากกว่า 475 แสดงว่าเป็นจำนวนที่ลดลงทีละเท่าๆกันค่ะ ให้เรานะคะวิธีการทำว่าลดลงทีละเท่าไหร่นะคะ ให้เอาจำนวนที่อยู่ติดกัน 2จำนวนค่ะ เอามาลบกันและเอาจำนวนที่มากนะคะเป็นตัวตั้งค่ะ โดยตัวอย่างนี้นะคะ teacher ขอยกตัวอย่าง 2จำนวนแรกค่ะจำนวนที่ 1 นะคะคือ 500 ค่ะจำนวนที่ 2 นะคะคือ 475 ค่ะ 500 นะคะมากกว่า 475 ดังนั้น 500 เป็นตัวตั้งค่ะ และลบด้วย 475 ค่ะ จะเท่ากับ 25 ค่ะ ดังนั้นนะคะในแบบรูปนี้นะคะ คือแบบรูปของลดลงทีละ 25 ค่ะ 500 นะคะลบ 25 จะเท่ากับ 475 ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาจำนวนที่อยู่ในช่องว่างนี้นะคะ หรือจำนวนที่ 3 ค่ะ ให้เอา 475 ตั้งค่ะ แล้วลบด้วย 25 นะคะ จะเท่ากับ 450 ค่ะจำนวนที่ 3 นี้นะคะ นั่นก็คือ 450 ค่ะ 450 ลบ 25 เท่ากับ 425 425 ลบ 25 จะเท่ากับ 400 ค่ะ ต่อไปนะคะ หาจำนวนในช่องว่างนี้นะคะ หรือจำนวนที่ 6 กันค่ะ ให้เอา 400 ตั้งนะคะ แล้วลบด้วย 25 ค่ะ จะเท่ากับ 375 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ในช่องว่างตรงนี้หรือจำนวนที่ 6 นะคะ นั่นก็คือ 375 ค่ะ จากนั้นนะคะ เอา 375 ตั้งแล้วลบด้วย 25 จะเท่ากับ 350 ค่ะ เรามาดูแบบที่ 3 กันนะคะ นั่นก็คือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบรูปซ้ำค่ะ แบบรูปซ้ำนะคะ หมายถึงแบบรูปที่แสดงจำนวนนะคะ เป็นชุดๆซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ อ่านตัวอย่างพร้อมกันค่ะ 5 4 3 5 4 3 แล้วก็ช่องว่างนะคะจำนวน 3 ช่องค่ะ นั่นก็คือจำนวนที่หายไป 3 จำนวนค่ะ สังเกตนะคะตัวอย่างที่ให้มาค่ะ เป็นการแสดงจำนวนนะคะเป็นชุดๆค่ะ ซึ่งในแต่ละชุดนะคะจะประกอบด้วย 3 จำนวนค่ะ นั่นก็คือ 5 4 3 ค่ะ 5 4 3 ค่ะ แสดงว่าจำนวนที่หายไปนะคะ นั่นก็คือ 5 4 3 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือ 1 11 111 1 11 111 แล้วก็ช่องว่างจำนวน 3 ช่องนะคะ นั่นก็คือตัวเลขที่หายไป 3 จำนวนค่ะ สังเกตนะคะ ตัวอย่างที่ให้มานะคะ เป็นการแสดงจำนวนนะคะ เป็นชุดๆ ซึ่งในแต่ละชุดนะคะ จะมีด้วยกัน 3 จำนวนค่ะ นั่นก็คือ 1 11 และ 111 ค่ะ ชุดต่อไปนะคะ 1 11 111 ค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนที่หายไปคือ 1 11 และก็ 111 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ 56 34 33 55 56 34 33 ช่องว่างหรือช่องสี่เหลี่ยมให้เติมจำนวนที่หายไปค่ะ 56 ค่ะ แล้วก็ช่องว่างหรือช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เติมจำนวนที่หายไปค่ะ สังเกตนะคะจำนวนที่ให้มานะคะ ในตัวอย่างที่ 3 นี้นะคะ จะเป็นการแสดงจำนวนที่ซ้ำเป็นชุดค่ะ ซึ่งแต่ละชุดนะคะจะมีด้วยกัน 4 จำนวนค่ะ นั่นก็คือ 56 34 33 แล้วก็ 55 ค่ะ ชุดต่อไปนะคะก็ขึ้นใหม่เหมือนกันเลยค่ะ คือ 56 34 33 ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ 55 ค่ะ ชุดต่อไปนะคะจะเริ่มด้วยที่ 56 ค่ะ และก็ 34 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่านจำนวนพร้อมกันค่ะ 2 3 4 2 3 4 2 3 4 ไปเรื่อยๆค่ะ จำนวนที่ 12 คือโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้เรานะคะหาจำนวนที่ 12 ค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ในรูปแบบซ้ำนะคะ ว่าแต่ละชุดมีกี่จำนวนค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ในแต่ละชุดมีด้วยกัน 3 จำนวนค่ะ นั่นก็คือ 2 3 4 2 3 4 2 3 4 ไปเรื่อยๆค่ะ วิธีการหาจำนวนที่ 12 นะคะ ให้เราเอาจำนวนที่ 12 นะคะ ตั้ง นั่นก็คือจำนวนที่เราต้องการหาตั้งค่ะ หารด้วยจำนวนนะคะ ในชุดค่ะ ชุดหนึ่งนะคะ มีด้วยกัน 3 จำนวน ดังนั้นนะคะ หารด้วย 3 ค่ะ ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ 12 นี้คือจำนวนที่เราต้องการหาค่ะ หารด้วย 3 3 ตัวนี้นะคะ ใน 1 ชุดมี 3 จำนวนค่ะ ดังนั้นนะคะ หาร 3 ค่ะ 12 หาร 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าหารแล้วมีเศษ1นะคะ ให้ตอบจำนวนที่1ค่ะของชุด ถ้าหารแล้วมีเศษ2นะคะ ให้ตอบจำนวนที่2ของชุดค่ะ ถ้าหารแล้วนะคะ ไม่เหลือเศษหรือเศษ0ค่ะ ให้ตอบตัวสุดท้ายหรือจำนวนที่3ของชุดค่ะ 12 หาร 3 นะคะ จะเท่ากับ4เศษ0ค่ะ เศษ0ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือไม่มีเศษนะคะ หรือเศษเป็น0ให้ตอบจำนวนที่3นั่นก็คือ4ค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนที่12คือ4ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ 1 5 5 1 1 5 5 1 1 ไปเรื่อยๆ จำนวนที่23คือข้อนี้นะคะ ให้เราหาจำนวนที่23ค่ะ เรามาดูแบบรูปซ้ำกันนะคะ ว่าแต่ละชุดมีกี่จำนวนกันค่ะ ในแต่ละชุดของตัวอย่างนี้นะคะ มีด้วยกัน4จำนวนค่ะ นั่นก็คือ 1 5 5 1 1 5 5 1 ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการหาจำนวนที่23นะคะ ให้เอา23ตั้งค่ะ หารด้วยจำนวนนะคะที่อยู่ในแต่ละชุดค่ะ ซึ่งใน1ชุดนะคะ มีด้วยกัน4จำนวนค่ะ ดังนั้นนะคะจะได้เป็น23หาร4ค่ะ ฟังใหม่ครั้งหนึ่งนะคะ 23 ตัวนี้นะคะมาจากจำนวนนะคะที่เราจะหาค่ะ หารด้วย4 4นี้นะคะมาจาก1ชุดค่ะ มี4จำนวนค่ะ เลยหารด้วย4ค่ะ เมื่อหารเสร็จแล้วนะคะ ถ้าหารแล้วได้เศษ1นะคะให้ตอบจำนวนที่1ค่ะ ถ้าหารแล้วได้เศษ2ให้ตอบจำนวนที่2ของชุดค่ะ ถ้าหารแล้วได้เศษ3ให้ตอบตัวที่3ของชุดค่ะ ถ้าหารแล้วไม่เหลือเศษหรือเศษเป็น0นะคะ ให้ตอบจำนวนสุดท้ายหรือจำนวนที่4นั่นเองค่ะ23 หาร 4 นะคะ จะได้เป็น5เศษ3ค่ะ ดังนั้นนะคะ ตอบจำนวนที่3ของชุดค่ะ นั่นก็คือ5ค่ะ จำนวนที่23คือ5ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบนะคะในเรื่องของรูปแบบของจำนวนนับแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะ เดี๋ยว teacher จะมีแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนได้ฝึกลองทำกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ